สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ พบกับครูกัญญาณีแสนตรีอีกครั้งนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง เรื่องการจัดการในบ้านนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยกันไปแล้วนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากรต่างๆในบ้านนะคะ การทำความสะอาดห้องต่างๆของบ้าน รวมถึงการรู้จักใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านด้วยนะคะเนื้อหาของวันนี้นะคะจะเป็นการจัดตกแต่งบริเวณบ้านนะคะ แล้วก็ภายในทั้งภายในและภายนอกบ้านเลยนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าหลักการจัดตกแต่งบ้านเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาที่พึงจะมีนะคะ ความฝันของหลายๆคนก็คือการมีรถแล้วก็มีบ้านนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะบ้านที่สะอาดและน่าอยู่นะคะ มันก็มีความจำเป็นนะคะ เพราะว่าใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เป็นที่พักผ่อนสำหรับเรา รวมถึงการทำกิจกรรมอื่นๆกับบุคคลในครอบครัวเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หลักการจัดตกแต่งบ้านให้บ้านน่าอยู่สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบเนี่ย ก็จะมีอยู่หลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อันแรกนะคะก็คือทำให้บ้านดูสะอาดสวยงามน่าอยู่ค่ะ สองนะคะก็คือเน้นประโยชน์ใช้สอยของผู้ที่อยู่อาศัย มีความสอดคล้องเหมาะสมกับสภาพบ้านของเรานะคะ เช่นเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศนะคะ ถ้าหากว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนควรที่จะจัดตกแต่งบ้านให้เป็นแบบไหนที่จะทำให้เรารู้สึกเย็นสบายนะคะ นอกจากนี้นะคะยังต้องตกแต่งบ้านให้มีหลากหลายรูปแบบตามรสนิยมความชอบของเจ้าของบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าการจัดตกแต่งบ้านเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงรสนิยมของคนคนนั้นได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือต้องคำนึงถึงงบประมาณที่ใช้ในการจัดตกแต่งบ้านรวมถึงทรัพยากรที่เราหาได้ด้วยนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าหลักในการจัดตกแต่งบ้านเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยนะคะก็คือความมีระเบียบและความสวยงามนะคะ การจัดตกแต่งบ้านควรจะนึกถึงความมีระเบียบแล้วก็ความสวยงามเนี่ยเป็นอันดับแรกๆเลยนะคะ เครื่องเรือนหรือสิ่งของที่นำมาจัดวางที่มันมีปริมาณมากเกินไปนะคะ แล้วก็วางไม่เป็นระเบียบก็จะทำให้ความสวยงามเนี่ยลดน้อยลงทันทีนะคะ นอกจากนี้นะคะในการจัดตกแต่งบ้านควรที่จะนำเรื่องของการใช้สีนะคะ เพราะสีเนี่ยจะใช้ในการสื่ออารมณ์ความรู้สึกได้ด้วย เรานำเรื่องสีมาใช้ในการจัดตกแต่งบ้านเนี่ยก็จะเกิดความน่าอยู่มากขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงการ นำสิ่งที่มีชีวิตอย่างเช่นดอกไม้นะคะ ไม้ประดับนะคะต่างๆเอามาปลูกในบ้าน หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงอย่างเช่นการเลี้ยงปลานะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มความสดชื่น เพิ่มสีสันให้กับบ้านของเราให้สวยงามน่าอยู่ได้ด้วยนะคะ เราไปดูสิ่งที่สองนะคะ ที่จะต้องมีในหลักของการจัดบ้านนะคะ ก็คือความสบายนะคะ บ้านที่เราอยู่เราอยากที่จะมีความรู้สึกสบายนะคะ ทั้งสบายกายและสบายใจ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงในการตกแต่งให้เรามีความรู้สึกสบายเมื่ออยู่บ้านนะคะ ก็คือหนึ่งเลยเรื่องของแสงสว่างนะคะ ต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันแสงจ้านะคะ อย่างเช่นม่านหรือมูลี่นะคะ ใช้กันแสงเพื่อไม่ให้บ้านเรามีอุณหภูมิสูงนะคะ จะต้องมีช่องระบายความร้อนระบายอากาศด้วยนะคะ ทำให้อากาศถ่ายเทให้สะดวกนะคะ ไม่มีกลิ่นอับในห้องนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกสบายตัวด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ อาจจะมีเครื่องปรับอากาศก็ได้ เมื่อวันไหนที่มีอุณหภูมิสูงหรือร้อนเกินไปนะคะ และอย่างในเมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ส่วนใหญ่จะมีอุณหภูมิอากาศร้อนซะส่วนใหญ่ด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามีเครื่องปรับอากาศก็จะดีด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะจัดบ้านให้มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ด้วยนะคะ มันก็จะเพิ่มความรู้สึกสบาย ความรู้สึกผ่อนคลายให้เราได้ด้วยนะคะ ไปดูนะคะ สิ่งที่สามนะคะ ที่เราจะต้องนึกถึงในหลักการจัดตกแต่งบ้านก็คือความสะอาดถูกสุขลักษณะอนามัยนะคะ ก็คือในการจัดตกแต่งบ้านเนี่ยจะต้องมีอากาศถ่ายเทที่สะดวกนะคะ ไม่วางสิ่งของที่บังทิศทางลม บังหน้าต่างนะคะ หรือว่าจะต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอหรือไม่มืดทึบ ไม่ มืดครึ้มจนเกินไปนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะต้องไม่มีฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็ไม่มีสัตว์นะคะ ที่เป็นพาหะของโรคนะคะ หรือแมลงที่จะมารบกวนเราด้วยนะคะ อันนี้ก็คือหลักในการจัดบ้านอันที่สามนะคะ หลักในการจัดบ้านเรื่องที่สี่ก็คือความสะดวกสบายนะคะ ในการจัดตกแต่งบ้านเนี่ยจะต้องนึกถึงความสะดวกสบายในการทำกิจกรรมต่างๆ ระหว่างบุคคลในครอบครัวด้วยนะคะ โดยอย่างเช่นการจัดทางเดินนะคะ ส่วนต่างๆของบ้านเนี่ยจัดระเบียงทางเดินให้มันมีความสัมพันธ์กัน แล้วก็สะดวกต่อการเดินนะคะ จัดหาเครื่องเรือนที่มันมีขนาดเหมาะสมกับพื้นที่บ้านของเรานะคะ แล้วก็เลือกเครื่องเรือนที่ใช้สอยสะดวกนะคะ ทำความสะอาดได้ง่าย จัดเก็บอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ให้สะดวกต่อการหยิบจับนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไม่วางเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้บ่อยไว้ในที่สูงจนเกินไปจนต้องเอื้อมไปเก็บไปหยิบอยู่บ่อยๆนะคะ หรือว่าจัดเก็บอุปกรณ์ให้มันเป็นหมวดหมู่จะแยกตามประเภทก็ได้อย่างเช่น หนังสือก็เก็บที่ตู้หนังสือนะคะ วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อ ให้สะดวกในการที่จะหยิบจับใช้งานในครั้งต่อไปนะคะ ต่อมานะคะ หลักที่ห้านะคะ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะคะ จะต้องคำนึงถึงนะคะ ความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันนะคะ จะต้องมีเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือว่ามุมส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไม่เป็นมุมแหลม หรือว่าเป็นของมีคมนะคะ แล้วก็ต้องไม่แตกหักเสียหายง่ายจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่วางระเกะระกะขวางทางเดินนะคะ ควรที่จะป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตู้ยารักษาโรคนะคะ ตู้ยาสามัญประจำบ้านเนี่ย อาจจะเก็บไว้ในที่สูงให้พ้นจากมือเด็กด้วยนะคะ สารเคมีต่างๆที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้านนะคะ ยาฆ่าแมลงในบ้านเนี่ยควรที่จะแยกให้ไกลจาก อาหารห้องอาหารนะคะ แล้วก็ให้พ้นมือเด็กนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณบันไดเนี่ยเราก็ไม่ต้องขัดพื้นให้มันวาวหรือเงาจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าหากลื่นเกินไปเราก็จะทำให้เราลื่นล้มเสียหลักตกบันไดมาได้นะคะนอกจากนี้นะคะเราจะต้องติดตั้งอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ หรือเดินสายไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย แล้วก็ให้ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สวิตช์ไฟบริเวณทางเข้าบ้านนะคะ ถ้าเรากลับเข้ามาบ้านในเวลาที่มืดแล้วนะคะ ไม่ได้เปิดไฟทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีสวิตช์นะคะ หรือปุ่มเปิดไฟเนี่ยอยู่ใกล้บริเวณที่เราสามารถเอื้อมมือไปถึงได้ง่ายนะคะ ต่อมานะคะ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ ความประหยัดนะคะ การจัดตกแต่งบ้านต้องนึกถึงความประหยัดด้วยนะคะ ประหยัดทั้งเวลานะคะ เงินทองนะคะ สิ่งของที่จะซื้อมาตกแต่งบ้านนะคะ จะต้องเป็นของที่หาได้ง่ายนะคะ เป็นเครื่องทุ่นแรงที่จะช่วยให้ประหยัดเวลาแล้วก็แรงงานด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่เราประดิษฐ์เองนะคะ เรา คิดขึ้นมาเองนะคะ เอาของรีไซเคิลต่างๆ มาตกแต่งบ้านเนี่ย ก็จะเพิ่มมูลค่าให้เราโดยที่เราจะรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เราหามาตกแต่งบ้านด้วยนะคะ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วย ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องส่วนต่างๆ คราวนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าการจัดตกแต่งห้องแต่ละห้องให้ มีความน่ารักน่าอยู่สดชื่นนะคะ แล้วก็เหมาะแก่การพักผ่อนยังไงกันบ้างนะคะ เรามาดูห้องแรกเลยนะคะ ห้องนอนนะคะ ห้องนอนเนี่ยควรจะเป็นห้องที่มีแสงสว่างเพียงพอแล้วก็ถ่ายเทอากาศได้สะดวกนะคะ เพราะว่าห้องนอนเนี่ยเป็นห้องที่เราอยู่ส่วนตัวนะคะ เป็นห้องสำหรับการพักผ่อน เราพักผ่อนในห้องนอนเนี่ยวันหนึ่งอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ สำหรับการนอนแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆด้วยนะคะ จะต้องมีหน้าต่างนะคะ หรือมีช่องระบายอากาศ หรือมีพัดลมก็ได้นะคะ หรือเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ไม่ควรที่จะจัดวางให้หัวเตียงเนี่ยอยู่กับชิดกับหน้าต่างจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าหากวันไหนที่มีลมแรงนะคะ หรือมีละอองไอฝนนะคะ พัดเข้ามาทางหน้าต่างก็อาจจะทำให้เราเกิดอาการไม่สบายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะวางชิดกับหน้าต่างจนเกินไปนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือการใช้สีนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าสีเนี่ยเป็นตัวที่สร้างอารมณ์ความรู้สึกของเราได้นะคะ สีของห้องนอนนะคะ ส่วนใหญ่ก็ควรที่จะเป็นสีที่ทำให้เรารู้สึกเย็นสบายนะคะ สำหรับห้องนอนของวัยรุ่นเนี่ยก็ควรที่จะตกแต่งเป็นวัยที่สดใสหน่อยนะคะ หรือว่าสามารถที่จะเลือกสีโทนอบอุ่นได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งของที่จะจัดวางในห้องส่วนตัวของเราเนี่ยก็มีความที่เหมาะสมแล้วก็จำเป็นก็พอนะคะ ไม่ต้องถึงกับต้องการความสะดวกสบายขนาดว่าต้องเอาตู้เย็นนะคะ มาไว้ในห้องนอนส่วนตัวเพื่อที่จะ หยิบจับอะไรมากินสะดวกขนาดนั้นก็ถือว่าไม่เหมาะสมแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะ ห้องนอนก็ควรที่จะเป็นห้องที่มีความส่วนตัวนะคะ จะต้องไม่มีเสียงรบกวนนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราจะได้หลับพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ประตูสามารถที่จะปิดล็อกจากด้านในได้ด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยนะคะ ห้องรับแขกค่ะ ห้องรับแขกเนี่ยก็จะควรที่จะเลือกเครื่องเรือนนะคะ ที่นั่งสบาย มีความสะดวกสบายนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วย แสงสว่างเพียงพอนะคะ ควรที่จะจัดวางเครื่องเรือนให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็สะดวกต่อการพูดคุยสนทนากัน เมื่อเวลาที่มีแขกมาเยี่ยมเยียนบ้านของเรานะคะ นอกจากนี้นะคะ เราควรที่จะคำนึงถึงสีของเครื่องเรือนด้วยนะคะ ควรเลือกสีที่สวยงามกลมกลืนกับผนังห้องนะคะ ตลอดจน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดตานะคะ มีความเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ บริเวณการ จัดห้องรับแขกส่วนใหญ่เนี่ยควรที่จะจัดไว้ส่วนหน้าของบ้านนะคะ ควรที่จะมีประตูเข้าออกด้วยนะคะ ควรที่จะจัดให้สวยสะดุดตาเป็นพิเศษด้วย เพราะว่าห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นห้องที่จะโชว์ความเป็นหน้าตาของบ้านได้นะคะ เราอาจจะนำสิ่งของที่ตกแต่งห้องรับแขกมาวางด้วยก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นต้นไม้นะคะ ต้นไม้เล็กๆที่เป็นต้นไม้ที่ใช้ปลูกในบ้าน เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มความสดใสนะคะ เพิ่มชีวิตชีวาให้กับห้องรับแขกของเราได้นะคะ นักเรียนดูรูปภาพประกอบที่ครูเตรียมมานะคะ เป็น เป็นไม้นะคะ กระถางที่สามารถปลูกในบ้านได้ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ต้องการแสงน้อยนะคะ ไม่ต้องการแสงมากเกินไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มอนสเตอร่านะคะ หรือว่ากล้วยด่างฟลอริดาก็ได้นะคะ นี่คือตัวอย่างของพืชนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยก็จะมีต้นไม้นะคะ พันไม้หลากหลายสายพันธุ์มาให้ดูนะคะ ว่าพืชอะไรบ้างที่เหมาะที่จะปลูกในบ้านของเรานะคะ เราไปดูห้องต่อไปเลยนะคะ ก็คือห้องอาหารนะคะ ห้องอาหารเนี่ยก็จะควรที่จะเป็นห้องที่มีแสงสว่างเพียงพอ แล้วก็อากาศถ่ายเทได้สะดวกด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อเรารับประทานอาหารอาจจะมีกลิ่นอาหารนะคะ หลงเหลืออยู่ในห้อง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีการเปิดหน้าต่างนะคะ หรือว่าเปิดเครื่องฟอกอากาศนะคะ ห้องอาหารของเราหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จด้วยนะคะ การใช้สีในการทาสีห้องอาหารนะคะ ก็ควรที่จะเป็นสีที่สบายตานะคะ แล้วก็สีที่ใช้ในการกระตุ้นในการอยากอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนสังเกตเวลาที่นักเรียนไปร้านอาหารต่างๆนะคะ อย่างเช่น เค เอฟ ซี นะคะ The Pizza Pizza Company อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะใช้สีสันในการตกแต่งร้านออกโทนสี สีส้ม สีแดง สีเหลืองนะคะ สีชมพูอ่อน สีเขียวอ่อนนะคะ สีเหล่านี้จะเป็นสีที่กระตุ้นในการอยากอาหารของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกสีที่เป็นสีโทนนี้ก็ได้นะคะ การจัดวางโต๊ะเก้าอี้นะคะ ก็ควรที่จะเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ที่สามารถเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนลุก ก็ออกจากเก้าอี้นะคะ จะลุกจะนั่งก็สามารถที่จะเคลื่อนเก้าอี้ได้ง่ายนะคะ การจัดวางจานชามใส่อาหาร ภาชนะใส่อาหารหรือจานช้อนนะคะ ก็ จะทำให้ห้องอาหารเนี่ยมองดูน่านั่งน่ารับประทานอาหารมากขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะเราอาจจะหาภาพนะคะ เป็นภาพแขวนผนังนะคะ ประเภทภาพอาหารก็ได้นะคะ ผลไม้หรือว่ากาแฟก็ได้เพื่อสร้างบรรยากาศในการรับประทานอาหารนะคะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยนะคะ ห้องครัวนะคะ ห้องครัวกับห้องรับประทานอาหารเนี่ยจะคล้ายกันนะคะ แต่ว่าห้องครัวเนี่ยก็จะต้องมีเครื่องใช้ที่เป็นเครื่องครัวเพิ่มขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นไมโครเวฟ เตาอบนะคะ เตาแก๊ส หรือว่าเตาถ่านนะคะ ห้องนี้ก็ควรที่จะได้รับการดูแลแล้วก็ ต้องการสะอาดอยู่เสมอนะคะ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ควรที่จะวางให้เป็นหมวดหมู่นะคะ เพื่อคำนึงถึงความสะดวกในการหยิบจับมาใช้งานนะคะ แล้วก็รักษาความสะอาดอยู่เสมอด้วยนะคะ มีที่สำหรับเตรียมอาหารนะคะ ใช้เป็นที่สำหรับเตรียมแล้วก็ประกอบอาหาร โดยจัดให้มีอ่างสำหรับล้างอยู่ตรงกลางนะคะ เอาไว้ใช้ในการล้างผักล้างเนื้อสัตว์นะคะ หรือล้างสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่เราใช้เสร็จหลังจากที่ประกอบอาหารนะคะ มีชุดอุปกรณ์หุงต้มนะคะ ก็คือประกอบด้วยเตาชนิดต่างๆเนี่ยอาจจะจัดให้อยู่ถัดจากโต๊ะประกอบอาหารก็ได้นะคะ มีตะแกรงพักของร้อนนะคะ มีฐานรองสำหรับการพักอาหารที่เสร็จจากการปรุง แล้วก็การยกยกลงจากเตานะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์นะคะ เก็บจานช้อนส้อมนะคะ เก็บอาหารแห้งอาหารกระป๋องแยกกันนะคะ รวมหรือจะเป็นตู้กับข้าวหรือตู้เย็นนะคะ นอกจากนี้นะคะ แสงนะคะจะต้องมี แสงที่สว่างเพียงพอนะคะ มีอากาศถ่ายเทที่สะดวกด้วย มีภาชนะสำหรับรองรับเศษอาหารนะคะ รองรับขยะจากการประกอบอาหารด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราไม่มีนะคะ วางวางกองไว้นะคะ อาจจะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนะคะ ทำให้เกิด แมลงวันนะคะ แมลงสาบ มดหรือหนูนะคะ ที่มันเป็นพาหะนำโรคไปสู่สมาชิกในครอบครัวเราด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ต้องวางสิ่งของต่างๆให้เหมาะสมนะคะ เนื่องจากอุปกรณ์ครัวเนี่ยทำครัวมีหลากหลายชนิดเลยนะคะ จึงควรที่จะ จัดวางตำแหน่งให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ เพราะว่าจะทำให้สะดวกต่อการใช้งาน แล้วก็จะได้ไม่สกปรกด้วยนะคะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยนะคะ ห้องนี้ก็คือห้องน้ำกับห้องสุขานะคะ บางบ้านเนี่ยอาจจะแยกห้องน้ำกับห้องสุขาออกจากกันนะคะ แต่ว่าบางบ้านก็อาจจะจัดเป็นห้องเดียวกันเลยนะคะ ในห้องน้ำนะคะ อาจจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ อำนวยความสะดวกในห้องน้ำนะคะ อย่างเช่น สบู่ยาสีฟันนะคะ ยาสระผมนะคะ อันนี้อาจจะมีสำรองไว้ในตู้ ผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีไว้สำรองเผื่อแขกด้วย หรือสำรองสำหรับสมาชิกในบ้านเองด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้สีสันที่ดูสบายตานะคะ ตกแต่งด้วยพันไม้เล็กๆที่เป็นไม้ที่อยู่ในร่มก็ได้นะคะ อากาศจะต้องถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วก็มีแสงสว่างส่องถึงนะคะ ก็ที่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะอยู่บริเวณทิศตะวันตกของบ้านนะคะ เนื่องจากว่าช่วงบ่ายนะคะ เป็นช่วงที่แดดแรงนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องที่มีความอับชื้นนะคะ มีเป็นห้องที่ใช้น้ำอยู่เสมอ มันก็เลยทำให้อับชื้นได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีแสงแดดส่องถึงห้องก็จะเป็นการดีมากนะคะ เพื่อให้ห้องน้ำของเราถูกฆ่าเชื้อด้วยนะคะ การใช้สีในห้องน้ำเนี่ยก็ใช้สีอย่างเช่นเขียวอ่อนได้นะคะ สีเหลืองอ่อน สีฟ้าอ่อน ชมพูอ่อนนะคะ เราก็สามารถที่จะนำพืชต่างๆมาตกแต่งในห้องน้ำได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กวักมรกตนะคะ บีโกเนียนะคะ บัวดอย เฟิร์นนะคะ พืชที่ไม่ต้องการแสงมากนะ อันนี้ก็เป็นการตกแต่งห้องน้ำห้องสุขาของเรานะคะ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยนะคะ อ๋อขออภัยนะคะหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่เตรียมมามีเพียงเท่านี้แต่ว่าทีนี้เราจะมาดูนะคะพันไม้ต่างๆที่ใช้ตกแต่งภายในตัวบ้านนะคะอันนี้เน้นนะคะว่าเป็นภายในบ้านก่อนนะคะเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นพลูด่างนะคะจะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้เลย ต่อไปนะคะเขียวพันปีนะคะ เศรษฐีเรือนในนะคะ คล้า บัวดอยนะคะ วาสนา สาวน้อยป่าแป้ง เข็มสามสี สับปะรดสี ลิ้นมังกรนะคะแล้วก็แก้วกาญจนา เหล่านี้นะคะก็เป็นพืชที่ปลูกในบ้านได้นะคะว่าเพราะว่าไม่ต้องการแสงเป็นปริมาณมากนะคะสามารถอยู่ในร่มได้เราก็อาจจะให้โดนแสงบ้างเป็นบางครั้งนะคะอาจจะหาภาชนะนะคะหรือกระถางที่น่ารักน่ารักนะคะหรือตามสไตล์ความชอบให้มันเข้ากับห้องนั้นนะคะปลูกแล้วก็นำไปจัดวางในห้องต่างๆในบ้านได้นะคะยกตัวอย่างเช่นไม้ที่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศเนี่ยสามารถที่จะเอาไว้ในห้องนอนได้ด้วยนะคะเพราะว่าจะช่วยฟอกอากาศให้กับเราด้วย เราไปดูกันต่อนะคะสำหรับต้นไม้ที่ใช้ตกแต่งบริเวณนอกตัวบ้านนะคะหรือบริเวณสวนนะคะ จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะแต่ว่าวันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้ก็มีหูกระจงนะคะแผ่บารมีต้นไม้ชนิดนี้นะคะก็จะ เป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาอยู่ตลอดปีนะคะมีใบหนานะคะกิ่งก้านหนานะคะสามารถที่จะให้ร่มเงาสร้างร่มเงาให้บ้านของเราได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็น ที่จอดรถได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ไม้ประเภทพุ่มนะคะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลย เอาไว้ใช้จัดสวนนะคะอันนี้จะเป็นไม้ประดับนะคะแล้วก็มันก็จะมีที่เป็นไม้ดอกด้วยนะคะดอกไม้พันธุ์ต่างๆ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีไม้ยืนต้นประเภท ที่รับประทานได้ด้วยอย่างเช่นมะม่วงนะคะ มะนาวเนี่ยปลูกตกแต่งได้ด้วยนะคะเป็นเป็นสมุนไพรด้วยแล้วก็เอามารับประทานอาหารได้ด้วยนะคะหรือว่าใครชอบแบบเป็นผักสวนครัวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะปลูกในภาชนะที่รีไซเคิลก็ได้ภาชนะที่น่ารักน่ารักก็ได้นะคะมีไอเดียต่างๆมากมาย นะคะ หรือจะเป็นพืชกินได้ก็ได้อย่างยกตัวอย่างไปแล้วคือมะม่วงนะคะลำไยอย่างเงี้ยค่ะ มะม่วงเอ่อขอโทษค่ะ ชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ หรือต้นฝรั่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ใช้ตกแต่งได้ด้วย รับประทานได้ด้วยอ่ะต่อมานะคะ อันนี้นะคะก็เป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ สามารถที่จะตกแต่งบ้านของเราให้เพิ่มความมีชีวิตชีวา ความสดใสได้นะคะ สดชื่นได้นะคะ เราอาจจะมีบ่อปลาเล็กๆ อ่างปลาเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วก็ปลูกพันไม้ต่างๆ รอบๆบริเวณสระ แล้วก็เลี้ยงปลานะคะ หรือเลี้ยง สัตว์เล็กๆอื่นๆนะคะ ที่เป็นสัตว์น้ำได้นะคะ อาจจะมีศาลานั่งเล่นพักผ่อนด้วยก็ได้นะคะ นี่คือตัวอย่างของการจัดตกแต่งบ้านนะคะ ในรูปแบบต่างๆของห้องต่างๆนะคะ นักเรียนสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมของวันนี้นะคะ เป็นงานครั้งที่หกนะคะ ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ปลูกต้นไม้ที่ใช้ในการประดับตกแต่งภายในห้องนะคะ เน้นนะคะว่าภายในห้องของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำการปลูกหนึ่งต้นโดยให้เลือกต้นไม้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นของตัวเองนะคะ เลือกตามความชอบแล้วก็ตามเหมาะสมของห้องที่เราจะนำต้นไม้ต้นนี้ไปจัดวางด้วยนะคะ โดยปลูกลงในภาชนะต่างๆ ตามที่นักเรียนหาได้เลย จะเป็นภาชนะรีไซเคิลก็ได้นะคะ หรือว่าจะ ซื้อก็ได้หรือจัดหาก็ได้ตามความสะดวกของนักเรียนนะคะ หลังจากที่นักเรียนปลูกต้นไม้ลงในภาชนะของนักเรียนแล้วนะคะ ให้ถ่ายภาพคู่กับผลงานของนักเรียนหนึ่งภาพนะคะ โดยภาพนั้นน่ะจะต้องเป็นภาพที่นักเรียนเอากระถางต้นไม้ของนักเรียนไปจัดวางในส่วนต่างๆของบ้านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ่ายคู่กับกระถางต้นไม้ที่ปลูกเองอยู่ในห้องน้ำนะคะ หรือว่า โต๊ะรับแขกอย่างเงี้ยนะคะ บริเวณห้องนอนส่วนตัวอย่างนี้ก็ได้ ตามสะดวกตามใจชอบของนักเรียนได้เลยนะคะ ถ่ายภาพหนึ่งภาพนะคะ ส่งในอัลบั้มส่งงานนักเรียน สองห้าหกสี่ นะคะ แล้วก็เนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่านักเรียนเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ สามารถที่จะแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้นะคะ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆจากการเรียนคลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ